สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับอำเภอวังเจ้าเนี่ยค่อนข้างจะแห้งแล้งนิดนึงนะครับสภาพทั่วไปท่านผู้ชมลองดูนะฮะอันนี้เรามาในช่วงของฤดูแล้งนะครับกุมภาพันธ์เลยไม้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้เศรษฐกิจความหวังพืชแห่งความหวังของเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยตอนนี้มีการปลูกกันทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยรับรองนะครับรับประกันได้เลยว่าปลูกกันทุกจังหวัดแน่นอนไม้ชนิดนี้คือมันเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงนะฮะแล้วก็แพงที่สุดในประเทศไทยมันไม่มีไม้ชนิดไหนที่แพงกว่านี้แล้วนะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าใจว่าไม้สักแพงที่สุด ไม้พยุงแพงที่สุดพยุงไทยแพงที่สุดแต่ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขนาดนี้ถ้าเกษตรกรปลูกได้นะครับเป็นเศรษฐกิจจริงๆปลูกได้ประสบความสำเร็จและส่งไปขายยังประเทศจีนเนี่ยนำเงินเข้าประเทศไทยได้มหาศาลเลยนะฮะ มูลค่าเพิ่มของไม้ชนิดนี้ก็คือถ้าปลูกสิบปีขึ้นไปเนี่ยต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งหลักหมื่นบาทนะฮะต่อไร่นี่หนึ่งร้อยต้น สี่คูณสี่เมตรหนึ่งร้อยต้นก็มูลค่าหลักล้านบาทต่อไร่ทีเดียวนะถ้าเราปลูกสิบไร่ก็สิบล้านบาทมันเป็นรายได้เงินออมก้อนโตสำหรับเกษตรกรเลยนะครับที่ที่ทำการเกษตรมาทุกวันนี้คุณพี่ครับอันนี้เจ้าของสวนนะฮะทั้งทั้งสองท่านเลยมีสามท่านใช่ไหมฮะที่
ใช่ค่ะ
ที่สั่งตัวนี้มาปลูก
ค่ะ
ตัวนี้สั่งมาจากหงมู่ไทยแลนด์ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีใบรับรองสายพันธุ์ไหม
มีค่ะ
มีน้อมใบรับรองสายพันธุ์จากหงมู่ไทยแลนด์นะครับแนะนำนิดนึงก็คือจากหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะฮะจากกรมวิชาการเกษตรรับรองโดยกรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยไซเตสสำนักคุ้มครองพืชนะฮะตัวนี้รับประกันเลยว่าทุกต้นเนี่ยส่งออกได้ทุกต้นแน่นอนถ้าปลูกแล้วขายไม่ได้ส่งออกไม่ได้เหมือนพยุงไทยอ่ะถ้าปลูกแล้วส่งออกไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะปลูกนะครับปลูกไปก็เสียเวลานะเสียเวลาจริงๆแต่สำหรับตัวนี้อันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะฮะใบเหลืองๆแบบนี้ก็คือว่ามันเป็นช่วงนี้มันเป็นฤดูแล้งแล้วมันก็เป็นช่วงผลัดใบนะครับฤดูผลัดใบที่จริงก็ปลูกไปเยอะนะจำนวนกี่ต้นนะฮะ
ทั้งหมด สาม คนพี่น้อง สี่ร้อย ต้นน่ะค่ะ
สี่สี่ร้อยต้นเลยทีเดียวสี่ร้อยต้นเนี่ยแบ่งแบ่งปลูกกันสามสามคน
ใช่ค่ะ
สามคนพี่น้องคนคนไหนแนะนำครับหรือเอาข้อมูลจากไหนที่รู้จักไม้ตัวนี้ครับ
น้องสาวอะค่ะ น้องสาวเขาดูในเฟซอะค่ะ
น้องสาว อ๋อคนคนที่บอกว่าไม่ได้มาปลูกใช่ไหม
ใช่
ที่ที่ไม่ได้มาดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวตอนนี้มันค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะครับมันทิ้งใบดูดูลักษณะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วันนี้ที่หงมู่เราติดตามมาก็คือเรามาแนะนำนะครับวิธีการปลูกดูแลรักษาทำยังไงจะประสบความสำเร็จเราเชื่อละว่าตัวนี้มันแพงพอเราเรารู้อยู่แล้วไม้พยุงยังไงก็แพงที่มันลักลอบตัดใช่ไหมฮะที่ออกข่าวว่าลักลอบตัดกันทั่วไปน่ะอันนั้นคือพยุงไทยแต่ตัวนี้มันเป็นพยุงสายพันธุ์จากจีนและเวียดนามเนี่ยมูลค่าเพิ่มสูงและแพงกว่าพยุงไทยอีกแต่ที่แน่ๆมันแพงก็จริงแต่ปลูกยังไงให้รอดนี่สำคัญนะฮะ
ใช่
สำคัญไอ้เรื่องแพงไม่มีใครเถียงครับแพงแน่นอนพยุงเนี่ยยังไงก็แพงคนไทยรู้หมดนะฮะแต่จะปลูกยังไงเมื่อกี้ยังถามอยู่เลยว่าจะไว้จะจะไว้แบบกิ่งสามกิ่งสี่กิ่งอย่างนี้หรือหรือจะตัด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไว้กิ่งเดียวคำตอบง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ฤดูแล้งเนี่ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งไปแต่งมันนะฮะถ้าสมมุติว่าจะเข้าฤดูฝนที่มันมีน้ำแล้วมันการเจริญเติบโตมันดีกว่านี้เราเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อน ใบเขียวปื๋ออะไรเงี้ยเขาว่ากันนี่ขนาดแค่นี้มันยังใบเหลืองเลยก็ถ้าสมมติ <laughs> ให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยแล้วกันนะเราค่อยตัดแต่งกิ่งให้มันเหลือกิ่งเดียวต้นเดียวนะครับขึ้นไปแบบสวยๆนะฮะแล้วแล้วมันจะได้แก่นไม้จำนวนเยอะตัวนี้ปลูกมาเดือนไหนครับกี่กี่เดือนแล้วฮะที่ปลูกเรามา
ค่ะ ตั้งแต่มิถุนาค่ะ
มิถุนาก็จากนี้ไปก็ประมาณ
ประมาณมิถุนา
หกเจ็ด เดือนประมาณเจ็ดเดือน
ค่ะ
ที่ผ่านมาประมาณเจ็ดเดือนนะครับช่องทางการสั่งซื้อมายังไงฮะ
ดูในเฟซอะค่ะ
ดูในเฟซแล้วก็สั่งทางเฟซ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขามาส่งเลย
เขามาส่ง
นะฮะมาส่งมีใบรับรองสายพันธุ์ให้เรียบร้อยทุกอย่าง
มี ค่ะ
โอเคครับอย่างนี้นะครับที่จริงแล้วนะ ตัวนี้นะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่เรามีศูนย์อยู่สิบสองศูนย์นะครับทั่วประเทศไทย แล้วก็มีในสปป.ลาวเนี่ยสาม สามที่สามแขวงนะครับแล้วก็ของพม่าก็มีสรุปแล้วมีในสามประเทศเลยตัวนี้ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกแล้วก็มาติดตามดูแบบนี้แหละว่าปลูกแล้วมีปัญหาอะไรบ้างเรื่องที่จะทำให้ไม้ชนิดนี้มันโตเนี่ยมันก็มีไม่กี่ไม่กี่ชนิดไม่กี่อย่างนะฮะวิธีการง่ายๆหลักการง่ายๆนะครับไม่ได้แตกต่างจากการปลูกพืชทั่วไปเลยหนึ่งก็คือเรื่องของหญ้าวัชพืชอันนี้ดูแลได้ดีมากหญ้าวัชพืชฤดูฝนรกไหมฮะฤดูฝน
เราตัดไปงี้ตลอด
ตัดไว้อย่างนี้ตลอด
ตัดไว้ค่ะ
โอเคดีมากนะฮะเรื่องเรื่องของวัชพืชนี่โอเคละหนึ่งสองเรื่องของแสงแดดแสงแดดนี่แบบนี้ ร้อนแบบนี้ตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ
จังๆเลยนะฮะร้อนมากนะฮะตรงนี้แล้วปกติมันก็แล้งนะเนาะ
ใช่ค่ะ
แถวนี้แล้งมากไม่เป็นไรครับตัวนี้นะดินลูกรังอย่างนี้ก็ปลูกได้ในภาคอีสานนี่เราไปดูมาโคราชหนักกว่านี้อีก นครราชสีมาเราไปดูนะของคุณนพกรนะ ตัวนั้นปลูกหมื่นต้นหมื่นต้นโอ้โหดินอย่างนี้เลยลูกรังไม่ลูกรังแบบมีหญ้าอย่างนี้นะลูกรังไม่มีหญ้าด้วยแบบนี้เลยเมื่อก่อนเขาปลูกยูคามาก่อน เขาล้มยูคาเลยเพราะอะไร เพราะเขาปลูกยูคามา อ่าสิบปี ปลูกยูคามาสิบปีเหมือนกับปลูกฮวงหัวลี่เนี่ยเขาปลูกยูคามาสิบปีแล้วเขาตัดขาย สรุปแล้วที่ร้อยกว่าไร่ขายได้ตังประมาณสองแสนเองหารบวกลบคูณหารมาเรียบร้อยมันตกเฉลี่ยต้นหนึ่งเจ็ดสิบบาทยูคาปลูกมาสิบปีตกต้นละเจ็ดสิบบาท เขาก็เลยบอกโอ้ยถ้าผมปลูกมาสิบปีได้ต้นละเจ็ดสิบบาทอ่ะถ้าสมมติฮวงหัวลี่ล่ะเขาศึกษามาเรียบร้อยเขาบอกยังไงขั้นต่ำต้นละหมื่นบาทเนี่ย คือมันต่างกันเยอะใช้เวลาสิบปีเท่ากันแต่ว่าผลตอบแทนมันต่างต่างกันเยอะแล้วเรื่องวิธีการเขาเคยปลูกยูคามาอันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกันพอปลูกตัวนี้มาปุ๊บ อ่ามันก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนของพ่อเลี้ยงคิดพ่อเลี้ยงคิดนี่เขาปลูกตามวิธีการเด้เลย คือเขาเขาจะทำแบบ เนี่ยวิธีการก็คือตัวเนี้ยสี่คูณสี่เมตรแบบเนี้ยแหละแต่ว่าเขาวางระบบน้ำเขาให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยอ่าปุ๋ยคอกร่วมกับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าแล้วการดูแลเขาสม่ำเสมอดี สามปีผ่านไปเส้นผ่าศูนย์กลางตอนนี้ สี่ถึงห้า นิ้ว ประมาณเสาเสารั้วเนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยประมาณเสารั้วเลย ก็ใหญ่นะสี่นิ้วห้านิ้วประมาณเนี้ยครับเมื่อวานนี้เรายังไปวัดกันอยู่เลยยังไปถ่ายคลิปกันมาอยู่เลยเดี๋ยวผมมารูปให้ดูตัวนั้นเนี่ย คือถ้าดูแลถูกต้องตามวิธีการของเขามันโตมันโตมากโตเร็วมากแล้วของพ่อเลี้ยงคิดรู้ไหมว่า ขนาดที่ตลาดต้องการคือขนาดสิบนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วสิบนิ้วก็ประมาณนี้นะฮะสิบนิ้วตอนนี้ของแกปลูกได้สี่ถึงห้านิ้วแล้วก็ประมาณมาครึ่งทางแล้ว พูดง่ายๆเขามาครึ่งทางแค่สามปีนะ เขามาครึ่งทางแล้วอยากจะ ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจคนที่ปลูกอย่างเงี้ยเราตัดสินใจปลูกตัวนี้แล้วเนี่ยต้องประสบความสำเร็จมีคนมองดูอยู่เยอะ
ค่ะ
มองดูอยู่เยอะเอาอะไรมาปลูกกัน
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ที่นี่เขาบอกแต่แต่คราวนี้อยากต้องให้เขาแบบเออเราปลูกแล้วประสบความสำเร็จนะไม่ใช่มาปลูกแล้วปุ๊บโอ้ยโดนหลอกอีกแล้วที่จริงเขาไม่ได้หลอกกันนะเพราะว่าเขาปลูกกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดปลูกกันหมดเลยนะตอนเนี้ย ที่ผมมาเนี่ยมาตัวจริงนะของบริษัทหงมู่เนี่ยมาดูจริงๆเราไม่ได้ว่า แนะนำให้ปลูกแล้วก็คือขายกล้าแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนเหมือนตะกูยักษ์ใช่ไหม เหมือนตะกูยักษ์มีคนว่าไหม
ใช่ใช่ที่นี่เขาก็ว่ากันอย่างนี้
เขาว่าเหมือนตะกูยักษ์แต่บอกเลยว่ามันไม่เหมือนนะไม่เหมือนเพราะอะไรตะกูยักษ์เนี่ยเคยได้ยินโรงงานรับซื้อตะกูยักษ์ไหม ไม่เคยมี เคยเคยเคยมีเคยเห็นใครมารับซื้อไม้ตะกูยักษ์ไหม ไม้มันอะ ไม่เคยมีแต่เคยเห็นข่าวเขาลักลอบตัดพยุงไปขายไหมส่งข้ามน้ำโขงขาย
ใช่ค่ะ
ไปเมืองจีนเคยได้ยินใช่ไหมสรุปแล้ว ความจริงก็คือความจริงตลาดไม้พยุงเนี่ยตอนนี้ในภาคในไม่ภาคอีสานอย่างเดียวนะทั่วทั้งประเทศไทยไม้พยุงพยุงต้นใหญ่ๆนี่หมดแล้วนะ ในป่านี่คือไม่มีเหลือแล้วล่ะ ในวัดในโรงเรียนมันก็ไปแอบตัดกันหมดสรุปแล้วมันไม่เหลือที่จะตัดแล้ว เราก็ต้องปลูกอย่างเดียวนะครับปลูกรับรองว่ามันขายได้คือถ้ามันไม่มีตลาดจริงเขาคงไม่ตัดจนหมดประเทศอ่ะ ก็แสดงว่ามันมีตลาดจริงมันแพงจริงแน่นอนแต่ปลูกยังไงจะประสบความสำเร็จนะฮะอันนี้ฝากไว้เลยให้กำลังใจนะครับผมมาดูวันนี้ก็เห็นแล้วนะครับฝั่งนู้นแรงกว่านี้ฝั่งนู้นนี่สภาพโอ้โห แต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรคือมันผลัดใบช่วงนี้มันเดือนกุมภาเนาะผลัดใบตัวนี้ก็ผลัดใบนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นใบใหม่ ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องปุ๋ยด้วยนะครับปุ๋ยเมื่อกี้ได้ยินว่าใส่ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะเพราะกลัวเพราะว่ากลัว
ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
เพราะว่ามันเหมือนมันต้นมันจะเฉา แล้วเราเอาปุ๋ยไปใส่ มันก็จะเหมือนแบบทำให้เฉาไปเลย
อย่างนี้ครับ วิธีการ
อะไรอย่างเงี้ย
วิธีการ อ่าวิธีการผมผมแนะนำนะครับขุดขุดสองฝั่งก็ได้ต้นหนึ่งนะ ห่างจากลำต้นมาเนี่ยสักประมาณสิบห้าเซนเนี่ย ประมาณเนี้ยสิบห้า ยี่สิบเซนอะขุดลงไปขุดลงไปสองฝั่งเอาปุ๋ยหยอดลงไปปุ๋ยหยอดลงไปค่อยๆใส่คือมันจะไม่ได้โดนทั้งต้น ถ้าถ้าสมมุติว่ามันมีความชื้นเพียงพอนะฝนตกหรืออะไรมาเงี้ยหลงฤดูหรืออะไรมาก็แล้วแต่ต้นรากมันจะเดินมาแล้วมันจะมันจะมากินปุ๋ยเอง เราไม่ได้แบบให้ทั้งต้นคือทั้งต้นบางทีมันอาจจะเค็มไปใช่ไหมแล้วก็ให้ฝั่งหนึ่งแต่ไอ้ปุ๋ยคอกเนี่ยใส่เข้าไปได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วปุ๋ยคอกเพราะจังหวัดตากนี่เลี้ยงวัวเยอะเนาะปุ๋ยคอกไม่ต้องห่วงเลยเยอะมากนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับหนึ่งน้ำ น้ำนี่ไม่ค่อยมีปัญหานะแล้งขนาดไหนมันก็ไม่ตายสำหรับตัวนี้เมื่อกี้เราไปดูข้างหลังนะครับข้างล่าง ท่านผู้ชมครับยางนาตายนะปลูกมา ยางนาตายปลูกพร้อมกันไหม
ที่หลังค่ะยางนาค่ะ
ที่หลัง ยางนาตายแต่ไม้ฮวงหัวลี่เราเขียวปือยังไม่ตายนะครับแสดงว่าชนะยางนานะพูดถึงความทนแล้งนะความทนแล้ง ก็โตแน่นอนครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับหลังจากถ่ายคลิปกันเรียบร้อยผมจะเอารูปให้ดูนะเอาอ่าคลิปให้ดูว่าที่เราไปถ่ายพ่อเลี้ยงคิดเมื่อวานนี้เอง มาจากลำพูนเขาปลูกสามปีได้ต้นขนาดนี้ ของเราเนี่ย ยังไม่ถึงปีเจ็ดเดือนนะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะได้มีกำลังใจเขาปลูกกันแบบนี้แล้วดูแล้วมันเป็นทิวเป็นแถวเหมือนสวนยางพาราเลยเหมือนสวนยางพาราเลยรอเตรียมรับตังค์อย่างเดียว คือถ้าครบสามปีปุ๊บเนี่ยต้นมันสูงประมาณสักห้าเมตรหกเมตรของของพอเลี้ยงคิดนะห้าหกเมตรแล้วลำต้นขนาดนี้คือปล่อยอ่ะ เขาแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเขาปล่อยแล้ว สิ่งที่เขาทำคือใส่ปุ๋ยบ้างแล้วแต่ตามแล้วแต่อารมณ์เพราะมันโตแล้ว มันโตแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วเรื่องของ การขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกเรื่องของตลาดเรื่องของอะไรปรึกษาตลอดเพราะว่าได้ยินว่าปรึกษากับทางผู้จัดการพี่ใหญ่ใช่ไหมฮะตลอด
ค่ะ น้องสาวก็จะเป็นคน
อ๋อจะเป็นคนติดต่อนะฮะติดต่อตลอดที่เรามาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ไม่มีไม่มีการทอดทิ้งกันแน่นอนครับมาดูเนี่ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าไม่รู้คิดว่าจะปลูกต่อหรือไม่ปลูกต่อดี
ใช่ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง จะลงต่อไหม
อ่าเพราะว่ามันมันจะไปต่อมันมันยังไงเนี่ยใช่ไหมแต่ถ้าไปเห็นข้อมูลนะฮะข้อมูลจริงปกติได้ดูใน
ใช่
YouTube ดูอะไรไหม
ก็มีค่ะ
ดูดูอยู่เนาะอันนั้นคือเรื่องจริงทั้งหมดนะ แล้วมันมันมีเข้มกว่านั้นอีกเข้มข้นกว่านั้นอีกก็คือมันมีเยอะกว่านั้นเยอะที่เราเห็นนี่คือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่เขาปลูกนะครับที่เอาลงข้อมูลนะเป็นพันๆสวนละตอนนี้ทุกจังหวัดในประเทศไทยก็ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการวันนี้นะครับก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นนะครับเราไม่ได้ไปถ่ายเฉพาะแปลงที่สวยๆนะแปลงที่สวยๆถึงจะถ่ายลงไม่มีนะครับสวยหรือไม่สวยเราก็ต้องลงนะครับเพราะว่าเรามาดูพื้นที่จริงเนี่ยประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ทางเลือกของเกษตรกรนะครับ ท่านต้องคิดอย่างหนึ่งว่าเนี่ยประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ลองดูฝั่งนี้ครับ นี่คือความแห้งแล้งจริงๆจังหวัดตากของประเทศไทยคุณคุณมีโจทย์ว่าคุณจะหาพืชชนิดไหนที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงนะครับมูลค่าเพิ่มสูงมาทำเนี่ย มันสำปะหลังทำมาแล้วรวยไหม
ยิ่งทำยิ่งรวย
ยิ่งทำยิ่งหนี้ หนี้สินเยอะนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่เมื่อกี้คุยกันนอกรอบนะฮะว่ามันสำปะหลังก็ขนาดนั้นเอาอ่ามะขามก็ทำนะครับมันมีอ้อยก็มีทำแถวเนี้ยอ่ามีทำหลายๆอย่างอ่ะ
ทำทุกอย่างใช่ ทุกอย่าง
มันทำมาทุกอย่างแล้ว
นี่ก็ลงผักหวานไว้นะเนี่ย
ผักหวานอีกโอ้จะรวยกันไปใหญ่แล้วนะฮะผักหวานเนี่ยมันเสริมได้ตัวนี้นะผักหวานเพราะว่าพื้นที่ตรงกลางเห็นไหมฮะมันยังว่างเยอะเลย เราสามารถลงตัวอื่นแซมเข้าไปได้อีกเยอะแยะมันมันไม่ได้ต้องรอตัวนี้อย่างเดียวแต่สิ่งที่ได้จากตัวนี้คือสิบปีผ่านไปผมแนะนำเลยผมผมการันตีเลยว่า ต้นละหมื่นมีแน่ สำหรับตัวนี้ขั้นต่ำนี่คือต้นละหมื่นมีแน่เลย นะครับหงมู่อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับขอบคุณครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแล้ววันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดตากนะครับกลับไปดูอีก สองสาม ท่านนะครับที่เขาปลูกอยู่แถวนี้นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดกาญจนบุรีสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ